โอมิครอนมันมาเร็วกว่าที่คาดการเอาไว้ฮะทั่วโลกติดแบบก้าวกระโดดฮะ ตอนนี้เนี่ยเก้าสิบกว่าประเทศนะครับที่ติดโอมิครอนแล้วย้อนกลับมาดูเมืองไทยนะฮะเมืองไทยของเรานะครับจากสัปดาห์แรกๆติดหลักสิบใช่ไหม วันนี้เป็นวันแรกนะฮะกระโดดเป็นหลักร้อยแล้วนะฮะรวมแล้วเนี่ยคนที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยรวมทั้งคนไทยด้วยติดโอมิครอนแล้วหนึ่งร้อยสี่รายด้วยกันนะครับ มันก็เลยทำให้รัฐบาลออกมาตรการชะลอนักท่องเที่ยวไม่ให้เข้ามาในประเทศไทยนะครับแต่ว่าคนที่จะเดินทางเข้ามาก็ที่ลงทะเบียนไปแล้วเดินทางเข้ามาได้แต่ว่าต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ อย่างแน่นเขาเรียกว่าอะไรอย่างเข้มงวดแล้วกันเนาะ คือตอนนี้พยายามสกัดกั้นโอมิครอนไม่ให้เข้ามาในประเทศไทยให้ได้นะฮะ พอจะเข้ามาได้เยอะแล้วก็วุ่นแน่นอนฮะก็ขอให้หลายหน่วยงานพยายามสกัดกั้นให้ได้แต่ทีนี้คนไทยที่มีความจำเป็นจะต้องเดินทางไปต่างประเทศจะทำยังไงฮะตอนนี้รัฐบาลขอความร่วมมือนะฮะ รัฐบาลขอความร่วมมือฮะให้คนไทยชะลอการเดินทางไปต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะ ประเทศยุโรป อเมริกาและแอฟริกานะครับรวมถึงตะวันออกกลางด้วย และที่สำคัญมาตรการปีใหม่ทุกคนต้องเข้มงวดนะครับ โดยเฉพาะคนที่จะเดินทางกลับบ้านไปหาคุณพ่อคุณแม่ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ รบกวนตรวจ เอ ที เค ทุกครั้งกลับไปหาพ่อแม่คุณนะครับและกลับมาแล้วคุณหาพ่อแม่กลับบ้านต่างจังหวัดแล้วถ้าคุณกลับมาต่างจังหวัดคุณเดินทางกลับมากรุงเทพต้องตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้าทำงานครับ นี่เป็นมาตรการที่รัฐบาลขอความร่วมมือนะฮะ คือต้องตรวจ เอ ที เค บ่อยขึ้นนะครับและหลังจากส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปแล้วอยากจะให้บริษัทจัด Work from Home เพื่อลดการสัมผัสหรือเจอกัน โอเคนะครับ